กับปูเป้ก็คือตั้งแต่ปูเป้หลับไปตอนเย็น ปูเป้ก็ไม่ตื่นมากินข้าวกับหนูอีกเลย เป้หลับแบบไม่ตื่นจริงๆอ่ะคือหนูแบบเป้กินข้าวไหมคือ คือหนูก็เกรงใจเพื่อนเนี่ยเขาเข้าใจว่าคือสมมติถ้าเกิดหนูง่วงมากๆแล้วใครมาปลุกอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหงุดหงิดนิดนึงเนี่ยเออ มีคนบอกว่าดีเจฟางครัช
สวัสดี รู้ด้วย
เขารู้ก็เขาก็เราไปไต้หวันด้วยกันไง
อืม นี่ไงโชว์ station สิ
โชว์ค่ะโชว์ อันนี้คือเจเขาแบบจัดให้เลยรู้ว่าหนู ขอมา live ด้วย คือเอาง่ายๆหนูเหงา เมื่อวานก็เพิ่งไปบ้านปูเป้ ไปบ้านใช้คำคอนโดที่เดอะแก๊งอยู่ด้วยกันนะคะแบบ ที่อ่าเป็นคอนโดที่แบบอยู่เขาอยู่ด้วยกันหนูก็เลยแบบไปกินข้าวเย็นด้วยแต่ว่า หนูก็หลับไปแป๊บนึงตอนที่เดินสายเสร็จแล้วก็หลับไปกับปูเป้นะคือหลับก่อนแล้วพอตื่นมาก็คือ ก็ถามผักขมว่าแบบสั่งข้าวกันยังอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็เลย เขาก็เลย สั่งข้าวแต่ว่าเป้ไม่ตื่น แล้วโมบายก็หลับแล้วพอหนูปลุกโมบายว่าแบบสั่งข้าวกันโมบายว่าเออเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วนี่ก็เอ้า ก็เลยหนูก็เลยไปถามในไอจีน้องโมบายนะคะว่ากินข้าวหรือยัง อ่ะกับ อ่า กับปูเป้ก็คือตั้งแต่ปูเป้หลับไปตอนเย็น ปูเป้ก็ไม่ตื่นมากินข้าวกับหนูอีกเลย จริงๆคือไม่ ไม่ <laughs> คือหนูกินข้าวเสร็จก็ยังไม่ตื่นคือหนูกินข้าวกับผักโขมอ่ะแค่สองคนแล้วคือแบมบู ก็นอนในห้องแล้วก็ไลน์คือเหมือนแบบ ไลน์เด้งมาแบบปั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 บใช่ป่ะหนูแบบไลน์ใครไลน์เป้หนูก็เลยเดินไปดูห้องเอ้ยไม่เป้เป้ถ้าไลน์ขนาดนี้น่าจะตื่นหนูก็เลยไปดูห้องแบม ก็แบบ คือคือไลน์เด้งเยอะมากจนแบบแบม ตื่นเหอะพี่ไหว้ล่ะแบบตื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็ถามผักโขมว่าเออตาม ธรรมเนียมที่นี่คือถ้าเกิดมี มีแบบ มีไลน์เด้งขนาดเนี้ย ก็คือคนต้องปลุกเพื่อนเปล่าอะไรเงี้ย ผักขมก็บอกไม่เราต่างคนต่างอยู่นี่ก็โอเคโอเคก็เลยไม่ปลุกก็คือไลน์ที่เด้งมาเกือบห้าสิบเป็นร้อยของแบมบูนะคะก็คือ นี่ก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวปิดประตูห้องนอนให้แบบดังก็ไปอยู่ในโลกส่วนตัวของนางอะไรเงี้ยเออนี่ก็เลยกินข้าวผักโขมค่ะเมื่อเย็น เหงาปะวิธีเหงาแบบ <laughs> แล้วตลกสุดตอนที่หนูไปแบบกำลังจะเข้าห้องใช่ป่ะแล้วคือแบมก็จะกระโดดมาเซอร์ไพรส์ว่าแบบ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ปูเป้แบบเฮ้แบมกลับมาแล้วเนี่ยปรากฏเปิดประตูมาเจอหนูจ้าแบมก็ทำ แบบตกใจเล่นผิดคนอะไรอย่างเงี้ยเออตกใจนี่แหละไอ้แบมเล่นอะไรวะเออแต่บ้านนี้คือต่างคนต่างอยู่จริงๆอ่ะก็คือแบบคนละมุมอ่ะคือหนูหนูเข้ามาหนูก็เลยเอออยู่อยู่มุมอยู่มุมห้องนั่งเล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละก็สนุกสนานกันไปก็แต่แต่ได้ไปหลับบนเตียงบนเตียงปูเป้มานะก็คือเอาหมอนออกทุกอย่างแล้วก็นอนตรง <laughs> คือเขาแบบเขาแบ่งกันนอนใช่ป่ะหนูก็ไปนอนเสียบตรงกลางแบบเสียบเลยอะแบบมันเช้าอะก็เลยแบบมีโอกาสได้นอนเออสนุกสนานไปค่ะนี่ฮะเนื่องจากเจเขาได้ตั้ง station ตั้ง station ให้หนูทำขนาดนี้แล้วนะหนูก็จะทำไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนแต่ถามว่าคือแอบกระซิบนิดนึงว่าดอกไม้นั้นก็ถูกจัดมาเรียบร้อยแล้วหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหนูต้องถอดออกมาแล้วเพื่อจัดใหม่ก็เลยคิดว่างั้นเสร็จเลยได้ไหมคะเนี่ยเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วจริงๆอยู่ด้วยกันคนละห้องจริงเหรอเรือเป้ออนก็มาหรอปวดหัวปวดหัวแก๊งนี้มากเลยค่ะออนแทนตัวเองเป็นหมอนข้างใช่ค่ะเพราะหลับก็แบบเป้หลับแบบไม่ตื่นจริงๆอ่ะคือหนูแบบเป้กินข้าวไหมคือคือหนูก็เกรงใจเพื่อนเนี่ยเขาเข้าใจว่าคือสมมติถ้าเกิดหนูง่วงมากๆแล้วใครมาปลุกอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหงุดหงิดนิดนึงเนี่ยเออนั่นแหละจัดไวจังเนี่ยเสร็จแล้วค่ะแล้วก็มีคนถามหา Vlog นะคะที่ไปไต้หวันเมื่อประมาณสองปี <laughs> ไปไต้หวันเมื่อสองปีแล้วก็ยังเอาจริงๆที่หนูยังไม่ทำอะไรกับมันสักทีเพราะอะไรรู้ไหมหาไฟล์ไม่เจอค่ะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด